ใครเกิดวันศุกร์คือคนที่เสน่ห์แรงมากที่สุดในเจ็ดวัน คนเกิดวันศุกร์นะ จะเกิดมาพร้อมกับวาสนาที่ดีในการที่ไปไหนมาไหนคนเนี่ยก็เหลียวตามองพวกเราเคยไหม เวลาเดินไปในที่ไหนก็แล้วแต่นะหรือว่าเจอใครในภาพเห็นแค่ภาพได้ยินแค่เสียงนะรู้สึกว่าถูกสะกดใจ ต้องเหลียวไปมองต้องหยุดดูต้องหยุดฟัง ดูแล้วต้องดูอีกแล้วบางทีถึงขั้นที่ว่า กลับบ้านไปยังไปนั่งนึกนอนนึกอยู่เนี่ยแหละคือเสน่ห์อย่างแรงของคนที่เกิดในวันศุกร์คนที่เกิดในวันศุกร์นั้นมีคุณสมบัติอีกข้อหนึ่ง ก็คือเป็นคนที่มีหัวคิดทางด้านการวางแผนดีมากการวางแผนของคนที่เกิดวันศุกร์นั้นนะ สามารถเอาไปใช้เรื่องการวางแผนด้านธุรกิจการเงินการทอง การวางแผนชีวิตคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยมักจะมีแง่คิดมุมมองในเรื่องของความรักดีก็เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์เยอะไงพอมีเสน่ห์เยอะเสร็จก็มีโอกาสได้บริหารเสน่ห์นะส่วนมากคนเกิดวันศุกร์นี่ไปหักอกคนอื่นซะเยอะมากกว่าคนอื่นหักอกนะดังนั้นคนเกิดวันศุกร์นี่จะว่ามีเสน่ห์อย่างร้ายอย่างแรงก็ว่าได้นั้นคนเกิดวันศุกร์เนี่ย ถ้าหากว่าจะใช้วัตถุมงคล ที่เน้นให้ครบเสริมคุณสมบัติที่ดีของตนเองนั้นมีอย่างหนึ่งนะที่แรงแล้วก็ครบ นั่นคือสิ่งที่ นำพามาซึ่งมหาเสน่ห์ด้วยแล้วก็เมตตามหานิยมชั้นสูงแล้วในที่สุดนะความมีมหาเสน่ห์ความมีเมตตานั้นจะเรียกทรัพย์ได้อย่างดีอาจารย์กำลังพูดถึงวัตถุมงคลที่ชื่อว่าตะกรุดมนตรามหาหวานเงินล้านหน้าตาแบบนี้ตะกรุดมนตรามหาหวานเงินล้านนั้นเป็นตะกรุดที่ทำจากแผ่นเงินแท้ๆแล้วก็แผ่นทองชนวนนะเอามาแช่น้ำอ้อยเดือนหนึ่ง น้ำผึ้งอีกเดือนหนึ่งน้ำตาลสดอีกเดือนหนึ่งแล้วปลุกเสกจานยันจานอักขระในฤกษ์กลางคืนพระจันทร์เต็มดวงดังนั้นคนที่ได้ครอบครองตะกรุดมนตรามหาหวานเงินล้านซึ่งอยู่ข้างในนี้แล้วอาจารย์จะให้ไปทั้งปลอกตะกรุดสวยงามแล้วก็ทั้งสร้อยแบบนี้เลยเนี่ยจะเป็นคนที่เวลาพูดจาแล้วเนี่ยนะผู้คนเนี่ยจะรู้สึกมันหวานหูไปหมดแล้วก็คล้อยตามได้ง่ายเรียกว่าหลงคารมได้ง่ายนั้นคนเกิดวันศุกร์เนี่ยนอกจากมีเสน่ห์ดีแล้วมีการวางแผนดีแล้วเวลาจะพูดจะจากับคนใช้ตะกรุดมนตรามหาหวานเงินล้านซึ่ง เหมาะสมแล้วก็ถูกนำพลังมาใช้ได้คุ้มค่ามากที่สุดนะยิ่งทุกวันเกิดใช้ได้แต่คนเกิดวันศุกร์แนะนำมากเป็นพิเศษตะกรุดมนตรามหาหวานเงินล้านพูดแล้วเจรจาแล้วได้เสน่ห์ได้เงินได้ทองแรงเหลือเกิน มีคนบางคนแบบว่าเอออาจารย์เน้นแบบว่าเสน่ห์ล้วนๆเลยได้ไหมถ้าเอาแบบเสน่ห์ล้วนๆเลยอะ อยากให้คนเห็นแล้วต้องตาต้องใจในทันทีบางคนใช้กับคนรักบางคนเป็นคนโสดใช่ไหม เกิดวันศุกร์เนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองมีเสน่ห์ก็จริงนะแต่ว่าก็อยากจะ ทำให้เสน่ห์นั้นแรงสุดๆขึ้นไปเลย คนที่อยากให้เสน่ห์แรงสุดๆขึ้นไปเลยนะ ใช้ได้ทุกวันแต่คนเกิดวันศุกร์แนะนำมากพิเศษ คือการให้ตัวเองเนี่ยนะมีเสน่ห์ประดุจนางผีเสื้อ ผีเสื้อมนต์เสน่ห์หน้าตาแบบนี้นะ ผีเสื้อมนต์เสน่ห์เนี่ย เป็นวัตถุมงคลที่เหมาะสมมากสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ เพราะว่าทั้งสีสันทั้งยันทั้งอักขระและการปลุกเสกนั้นเน้นให้เกิดเสน่ห์สูงสุด คนที่อยากให้มี เสน่ห์สุดๆไปสุดทางเลยอ่ะให้แบบเน้นๆเลยนะให้บูชาผีเสื้อมนต์เสน่ห์ซึ่งจะมีผงครูเสน่ห์ผงมวลสารที่สำคัญแล้วก็ปลุกเสกในเรื่องที่ดีมากปลุกเสกนะผีเสื้อมนต์เสน่ห์เนี่ยใช้เวลาร่วมเจ็ดปี ดังนั้นใครที่ได้มาบูชา ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปกันนับว่าครบเจ็ดปีแล้วก็นับว่ามีมวลสารแล้วก็มีการปลุกเสกที่แรงมากใครเน้นเสน่ห์สุดนะผีเสื้อมนต์เสน่ห์เหมาะสำหรับทุกวันเกิดแต่คนเกิดวันศุกร์ใช้แล้วแรงมากๆมีบางคนเป็นสายที่เน้นในเรื่องของการใช้ เสน่ห์แบบที่ประชิดตัวเสน่ห์ประชิดตัวเป็นยังไงเวลาที่คนเราอ่ะใช้วัตถุมงคลนะ มีสองแบบนะ แบบแรกวัตถุมงคลที่ใช้แล้วอธิษฐานจิตเช่นใช้ตะกรุดใช่ไหมอ่าใช้ลักษณะของอย่างผีเสื้อมนต์เสน่ห์เงี้ยใช้อธิษฐานจิตให้ตนเองนั้นนะมีเสน่ห์ดึงดูดหรือนึกถึงใครมากพิเศษก็ได้แต่มีวัตถุมงคลบางอย่างที่ใช้เขาเรียกว่ากระทำโดยตรงต่อตัวเลยก็คือเอาสีผึ้งหรือเอาน้ำมันเนี่ยแต้มที่ตัวเรานะ เพราะว่าแต้มที่ตัวเราตัวจะมีเสน่ห์ไปแต้มที่ตัวเขาอะเราจะรู้สึกไปหลงเสน่ห์เขาดังนั้นต้องแต้มตัวเรานะสีผึ้งที่แรงมากๆแล้วก็เหมาะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ได้แก่สีผึ้งหมื่นมนต์โลกี เนี่ยพวกเราดูนะหน้าตาสีผึ้งเป็นแบบนี้เวลาที่ ออกมาแล้วเราจะมีตะกรุดเงินแท้ที่เป็นตะกรุดเก้าโลกีตะกรุดเก้าโลกีที่เป็นเงินแท้เนี่ยจะมีหน้าอักขระพิเศษทั้งเก้าเหมือนกับคนที่มาลงหน้าเก้าโลกีเป็นพิธีกรรมนั่นแหละแต่อันเนี้ยเอาลงไปในตะกรุดแล้วก็ฝังไปในสีผึ้งสีผึ้งนี้นะเวลาแต้มนะใครที่ได้ครอบครองนะใช้ได้ทุกวันแต่คนเกิดวันศุกร์ใช้แล้วแรงมากพิเศษจะเสริมพลังเสน่ห์พอมีพลังเสน่ห์แล้วอำนาจก็อยู่ที่เราพอมีอำนาจแล้วจะเรียกเงินเรียกทองเจรจาค้าขายก็ไม่ยากนะคนเกิดวันศุกร์นะ แต้มสีผึ้งเหมือนมนโลกีแต้มไปที่หน้าอกจุดหนึ่งแล้วหน้าท้องอีกจุดหนึ่งจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงที่สุดนี่คือสีผึ้งที่แนะนำแล้วก็ในบรรดาสีผึ้งเนี่ยอยู่ในระดับต้นๆเลยนะที่มีอานุภาพแรงกล้าใครที่เน้น เรื่องของการถอดถอนคุณไสย ถอดถอนสิ่งที่ไม่ดีออกไปหลายๆคนเลยเกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แล้วมักจะรู้ ว่าตนเองนั้นกำลังอยู่ในสภาวะที่โดนพลังที่ไม่ดีเข้ามาบางทีไป งานอวมงคลไปในสถานที่ที่มีอาถรรพ์ไปจับไปแตะต้องไปสูดดม หรือแม้แต่ไปเยือนในที่นั้นน่ะเป็นสถานที่อโคจรซึ่งไปโดยตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างบางทีขับรถผ่านบ้างเดินทางผ่านบ้างเนี่ยพลังที่ไม่ดีติดตัวมาหรือบางทีนะบ้านเลขที่ที่เราอยู่บ้านเลขรถที่เราอยู่เลขโทรศัพท์ที่เราอยู่มีเลขอาถรรพ์ที่ทำให้เกิดความร้อนรนกระวนกระวายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ดีเรื่องเงินก็ร้อนอยู่เก็บไม่อยู่คนเกิดวันศุกร์จะรู้สึกและสัมผัสได้มากดังนั้นวิธีที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะทำการสลายพลังพวกนั้นออกไปคือใช้ประคำแก้อาถรรพ์ลักษณะนี้ประคำแก้อาถรรพ์นะจะเป็นประคำที่อาจารย์เนี่ยทำขึ้นมา ใส่ไว้ในข้อมือแล้วก็สามารถที่จะถอนอาถรรพ์ที่ไม่ดีต่างๆออกไปได้วัดขนาดตามข้อมือของเราที่เหมาะสมนะก็สามารถที่จะบูชาไปใช้คนเกิดวันศุกร์นะพอมีเซนส์รู้แก้แล้วชีวิตก็จะ มีอุปสรรคขวากหนามที่น้อยลงเรียกว่าทำให้พลังที่ไม่ดีออกไปอันนี้ใช้ดีมากสำหรับคนที่เกิดทุกวันแต่วันศุกร์จะรู้สึกสัมผัสและใช้ได้ดีมากเป็นพิเศษ มีคำถามมาว่า ถ้าคนเกิดวันศุกร์มีเสน่ห์แรงที่สุดแล้วเนี่ย ใช้เสน่ห์นั้นเรียกทรัพย์ได้ไหมได้แล้วใช้เสน่ห์นั้นไปในทางที่ จะทำให้ตัวเองนั้นน่ะสำเร็จ สูงสุดในชีวิตได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันแต่พลังเสน่ห์นั้นจะต้องแรงมากพอเอาเป็นว่าแรงมากขนาดไหนก็ได้พลังมากขนาดนั้นและพลังมากขนาดไหนก็ได้ความสำเร็จมากขนาดนั้นดังนั้นถ้ามีใครสักคนหนึ่งโดยเฉพาะคนเกิดวันศุกร์นะจะถามถึงวัตถุมงคลที่ครบเครื่องเลย เสน่ห์แรงที่สุด ได้บารมีเหนือคนชนะคนที่สุดถ้าเป็นการประกอบธุรกิจอาชีพหรือมีคู่แข่งเราจะเป็นที่หนึ่งอยู่ในวงการและได้เงินสูงสุดนั่นคือวัตถุมงคลที่ทำจากยาสั่งยาแฝก แล้วเอามาอัดรวมเป็นองค์แล้วปลุกเสกในฤกษ์ซุปเปอร์มูนคือวันที่พระจันทร์เข้าใกล้โลกมากที่สุดในรอบเจ็ดสิบปีซึ่งชีวิตนี้ที่พวกเราอยู่กันในอายุขัยเราไม่มีอีกแล้วครั้งนี้เป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดแรงที่สุดอาจารย์ทำได้ครั้งเดียวนั่นคือองค์ปฐมังโลกีรุ่นซุปเปอร์มูนซุปเปอร์มูนเนี่ยเป็นรุ่นที่ครบเครื่องทั้งมวลสารทั้งการปลุกเสกทั้งระยะเวลาที่ใช้ฤกษ์ในการจัดสร้างขึ้นมาจะไม่มีสิ่งใดนะที่ครบเครื่องและก็แรงเท่านี้อีกแล้วนี่คือวัตถุมงคลที่ชิ้นเดียวครบเครื่องเวลาพกติดตัวห้อยคอหรือแม้แต่ใส่กระเป๋าก็ดูเหมือนเป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งแต่เป็นเครื่องประดับที่แรงมากที่สุดดังนั้นทุกวันเกิดใช้ได้แต่คนเกิดวันศุกร์แนะนำอยากเป็นสุดยอดอยากมีเสน่ห์แรงที่สุดอยากมีบารมีชนะคนอื่นและมีเงินทองมากที่สุดสำเร็จมากที่สุดคือองค์ปฐมโลกีย์ซุปเปอร์มูลสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นี่คือลักษณะและโฉลกของคนที่เกิดวันศุกร์แล้วก็ใช้วัตถุมงคลที่เสริมดวงมากที่สุดเรามาครอบครองวัตถุมงคลที่ถูกโฉลกถูกต้องตามดวงชะตาของเราเพื่อความสำเร็จสูงสุดในชีวิต